ราคาบิตคอยน์ หนึ่งแสน ดอลจะไม่ใช่จุดสูงสุด ปลายปีนี้ลุ้นแตะ สองแสน ดอลลาร์ ราคาบิตคอยน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พุ่งทะยานขึ้นไปแตะระดับ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งเป็นการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วนะคะ มาจากปัจจัยหนุน สอง เรื่องหลักๆด้วยกันค่ะ เรื่องแรกเป็นในเรื่องของการที่กลต.สหรัฐนะคะ อนุมัติการซื้อกองทุน อี ที เอฟ นะคะ ที่อ้างอิงราคาสปอตของ Bitcoin ค่ะ และเรื่องที่สองก็คือการที่โดนัลด์ทรัมป์ได้ขึ้นนั่งตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐค่ะ โดยที่เชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์จะมีนโยบายที่สนับสนุนคริปโตเคอเรนซีมากกว่าประธานาธิบดีคนก่อนหน้าค่ะ นั่นจึงทำให้ราคาบิตคอยน์นั้นพุ่งทะยานเลยทีเดียวค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น นักวิเคราะห์ยังมีการคาดการณ์กันอีกนะคะ ว่าหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นนั่งตำแหน่งจริงแล้ว ราคาบิตคอยน์ก็ยังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งจะต้องคอยจับตานโยบายที่จะออกมานะคะ โดยที่เบื้องต้นก็มีการคาดการณ์กันเอาไว้ถึงนโยบายที่ทรัมป์นั้นจะมุ่งเน้นไปเรื่องของคริปโตเคอเรนซีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนการจัดตั้งทุนสำรองบิตคอยน์แห่งชาตินะคะ รวมไปถึงการสนับสนุนการขุดบิตคอยน์ภายในประเทศ ซึ่งสองนโยบายนี้ค่ะ จะช่วยสร้างเสถียรภาพและความน่าเชื่อถือให้กับตลาดคริปโตเคอเรนซีในระยะยาวค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ ทรัมป์ยังได้มีการประกาศปลดแกรี่ เกนสเตอร์ออกจากตำแหน่งประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐด้วยค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าแกรี่นั้นนะคะ เป็นคนที่มีแนวคิดการบริหารงานที่ค่อนข้างเข้มงวดกับวงการคริปโตเคอเรนซี โดยที่ผ่านมานะคะ ได้มีการออกกฎบังคับกฎหมายนะคะ เกี่ยวกับโปรเจกต์คริปโตเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้ง ดังนั้นการปลดแกรี่ไปครั้งนี้ของทรัมป์ค่ะ คาดการณ์นะคะ ว่าจะทำให้ภาพของ บิตคอยน์ หรือว่าคริปโตเคอเรนซีในสหรัฐนั้นดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในการอนุมัติซื้อขายกองทุน อี ที เอฟ นะคะ ที่อ้างอิงราคาสปอตของ บิตคอยน์ นั้นทำให้นักลงทุนสามารถเข้าถึง บิตคอยน์ ได้มากขึ้น โดยที่การอนุมัติซื้อกองทุน บิตคอยน์ นี้นะคะ ทำให้นักลงทุนนั้นสามารถที่จะเข้าถึง บิตคอยน์ โดยที่ไม่ต้องถือสินทรัพย์จริง เพียงแค่ถือหุ้นของกองทุนที่มี บิตคอยน์ เป็นสินทรัพย์หลัก การอนุมัตินี้ก็ยังช่วยเพิ่มให้นักลงทุนรายย่อยและก็นักลงทุนสถาบันนั้น ลงทุน บิตคอยน์ ได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงเพิ่มความชอบธรรมและสร้างความเชื่อมั่นของตลาด บิตคอยน์ ได้ยิ่งขึ้นค่ะ นั่นจึงทำให้นักวิเคราะห์จากหลายๆสถาบันนะคะ เชื่อว่า บิตคอยน์ ที่ราคา หนึ่งแสน ดอลลาร์นั้นจะไม่ใช่จุดสูงสุดและไม่ใช่จุดสุดท้ายของ บิตคอยน์ ค่ะ โดยที่นักวิเคราะห์จาก เบิร์นสไตน์ นะคะ คาดการณ์ว่าในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะได้เห็นราคา บิตคอยน์ แตะระดับ สองแสน ดอลลาร์ค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยได้เหมือนเดิมนะคะ